เราเอาอันเก่ามาคลุกได้นี่หว่า
อี
คุกคุกคุก
สกปรกอะ
อืม อืมแซ่บหลายแซ่บหลายหลายปู อีกระปูอีกระปู อืมอืม เจ๊ส้มตำปูปลาร้าเพิ่มอีกครกนึง เจ๊ ได้ยินไหมเนี่ยฉันบอกว่าเอาส้มตำปูปลาเพิ่มอีกครกนึง เอ้า เจ๊ เจ๊หายไปไหนเนี่ย เจ๊ไปไหนเนี่ย เจ๊ไม่อยู่เราก็ตำเองก็ได้นี่หว่า มาใส่อะไรก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย เราเอาอันเก่ามาคลุกได้นี่หว่า ลืมได้ไงเนี่ย ของแซ่บกินกี่รอบก็แซ่บ เทลงไปเลยจ้า
อี สกปรกอะ
คุกคุกคุก โห มีดเจ๊ไม่คมเลยอะ อืมอืม เฮ้ยน้ำลายไหล อืม โบ๊ะ อืม อืม อืมป๊อก แซ่บนัวแซ่บนัว เรียบร้อยอืม
ว้าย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 ตายตายตายนี่เธอทำแบบเนี้ยแล้วใครมันจะกล้าไปกินต่อล่ะฮะเห็นแล้วอยากจะอ้วกอะแหวะ
นี่ค่ะ ลองชิมดูไหมคะอร่อยนะ
อีแล้วใครมันจะกล้าไปกินต่อล่ะฮะฉันเห็นเธออะกินปูแล้วทิ้งใส่ในจานเนี่ยแล้วเธอก็เอาส้มตำในจานเนี่ยมาตำใส่ในครกต่อทุเรศมาก
คุณพูดแบบนี้ได้ไงคะฉันทำเองฉันก็กินเองไม่เกี่ยวอะไรกับคุณสักหน่อย
แต่มันก็ไม่ได้ปะครกเนี่ยเขาก็ตำให้คนอื่นกินเหมือนกันไม่ใช่ตำให้แค่เธอกินคนเดียวถ้าเธออยากจะกินคนเดียวเนี่ยเธอก็กลับไปตำกินที่บ้านโน่น
อะไรของคุณเนี่ย ฮะ คุณเป็นอะไรเรื่องแค่นี้เองไม่เห็นจะต้องพูดให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
ไม่เป็นเรื่องใหญ่ก็บ้าละสิไม่มีมารยาท
เฮ้ยคุณช่วยพูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหมคะคุณกับฉันเราสองคนไม่รู้จักกันด้วยซ้ำมาพูดให้ฉันเสียหายแบบนี้ได้ไง
โอ๊ยคนแบบเธออะ ฉันมองด้วยสายตา ดูจากสภาพแล้วเนี่ยเธอไม่ต้องอ้าปากนะฉันก็เห็นทั้งไส้ทั้งพุงเธอหมดแล้วแหละ
เฮ้ย นั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าเธออยากจะกินมาก เธอก็ก้มลงไปเก็บกินสิ
คุณทำเกินไปหรือเปล่าคะ
ทำไมเธอทำแบบเนี้ยคนอื่นเขาก็กินต่อไม่ได้อยู่ดี เพราะงั้นแล้วเนี่ย ถ้าคนอื่นกินต่อไม่ได้เธอก็อย่าหวังว่าเธอจะได้กิน อุ๊ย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  โกรธเหรอ ตอนทำอ่ะทำไมไม่คิดพอฉันทำกลับบ้างทำเป็นโกรธรับไม่ได้
คุณคะ จะทำอะไร ช่วยดูก่อนได้ไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นหรือยัง ว่าป้ายมันก็เขียนบอกอยู่ แล้วดูนี่ ดู มันมีน้ำเอาไว้ให้ล้างครกอยู่แล้ว ถ้าอยากจะใช้ครกต่อ ก็เอาครกไปล้างก่อนก็ได้นี่
แต่ แต่ยังไงเธอก็ทำไม่ถูกอยู่ดีอ่ะเพราะถ้าคนอื่นมาเห็นแบบเดียวที่ฉันเห็นแล้วก็ เขาก็ต้องรู้สึกเหมือนกับฉันแหละ และ ไอ้ป้ายเนี่ย มันก็เล็กนิดเดียว ฉันมองไม่เห็นหรอก
ฉันเข้าใจ เพราะเหรียญมันมีสองด้านเสมอ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูด มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ แต่ก่อนที่จะพูดจะด่าอะไรให้คนอื่น ช่วยดูให้มันดีๆก่อนเถอะค่ะ แต่นี่อะไร คุณเดินเข้ามา แล้วก็ด่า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 แล้วก็ด่า แถมยังเทของกินฉันทิ้งอีก แล้วพอมันได้ทีหลัง คนที่มันโดนด่าเขารู้สึกยังไงคะ
ก็ ฉันบอกไปแล้วไง ว่าฉันไม่เห็นป้ายเนี่ยเพราะถ้าฉันเห็นอ่ะฉันไม่มายืนพูดกับเธอฉอดๆแบบนี้หรอก
อะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อย่าเอามาเป็นเรื่องเป็นประเด็นใช้ด่าคนอื่นเถอะค่ะขอร้อง มันทำให้คนอื่นเสียหายได้เลยนะคะ เวลาที่คุณด่าคนอื่น พอคุณด่าเสร็จ คุณก็ลืมคำด่าแย่ๆพวกนั้นไปแล้ว แต่คนที่มันได้ฟัง คุณรู้ไหมคะ มันเจ็บค่ะ มันเจ็บ แล้วบางคำพูดนะคะ มันก็จำฝังใจไปจนมันตายได้เลยนะคะ จะบอกให้ เพราะงั้นก่อนจะพูดอะไรช่วยคิดให้มันดีๆก่อนเลยค่ะเพราะทุกคำพูดที่ออกมาจากปากของคุณอ่ะ มันเกิดจากการที่คุณกลั่นกรองจากความคิดของคุณแล้ว เพราะงั้นถ้าพูดออกมาแล้ว แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณก็ช่วยรับผิดชอบคำพูดของคุณด้วยแล้วกัน
อืมอืม รู้แล้วนะ
เออ แล้ว ส้มตำตรงนั้นเอาไงดีคะ
เอองั้นเดี๋ยวฉันตำให้เธอใหม่นะ
แล้ว คุณตำเป็นเหรอคะ
หืมส้มตำง่ายๆแค่เนี้ยตำเป็นอยู่แล้วเปิ้ลเป็นคนเหนือนะมา
มันเกี่ยวอะไรวะ
ปะเกียวหรอก
เฮ้ย ล้างโคกก่อน
เออลืม
เนาะเฮ้ย นี่ตำเป็นจริงปะเนี่ย เฮ้ย เขาให้ใส่พริกแบบนี้ แล้วก็ใส่กระเทียมก่อน
อ้าวเหรอ
จำเอาไว้เลยนะคะ คำพูดบางคำเมื่อเราได้พูดออกไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขคำพูดพวกนั้นได้อีก ให้เราคิดไว้เสมอว่า คำพูดของเราจะไปทำร้ายใครหรือเปล่า คิด ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป เยลลี่ซีรีส์